สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่เห็นวันนี้ โบมาโชว์ Idea ใน อุปกรณ์เก็บ MT นะคะ ก็ MT มันจะเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ของแท้ แล้ว คือมันจะเป็นแบบว่าเนื้อเป็นเนื้อกระดาษอะ เราใช้มือฉีกได้ ทีเนี้ยโบก็เลย ประยุกต์โดยการเอากล่องพลาสติกเก่าอะค่ะ แล้วทีนี้ กล่องมันเป็นรูใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ ตะเกียบใช้แล้ว ก็ เราก็ล้างตากแดดดีๆใช่ไหมคะ ก็เอามาใช้ได้อีก เนี่ยโบก็ เอา MT ใส่แกนม้วนมันนะคะ เนี่ย อ๋อแต่โบขอพูดร้านล่าสุดที่โบสั่งของ ทาง Facebook นะคะ เกี่ยวกับ MT อะ แบบโบไม่ชอบเลยอะดูสิ MT มันเก่า คือมันเป็นดูเป็นเก่าๆ มันไม่ใหม่เหมือนอย่างที่ร้านโบ ที่โบเคยบอก โบก็ไม่ได้อะไรจากร้านนะคือทุกอย่างร้านต่างๆ โบออกเงินซื้อเอง แต่ว่าก็คือเหมือนอยากจะแชร์ว่าร้านแต่ละร้านดียังไงแบบ มันก็คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่คิดจะซื้อออนไลน์อะนะคะ แบบมันมีให้เลือกเยอะการซื้อออนไลน์ แต่ว่าถ้าอยู่ขอนแก่นเนี่ยโอกาสที่จะซื้อของแบบมันไม่ค่อยหลากหลายเท่ากับที่อื่นนะคะ ก็ซื้อออนไลน์มันทำให้เรามีตัวเลือกเยอะ แต่ว่าร้านนี้โบไม่แนะนำนะที่โบซื้อช่วงที่เขาเซลล์ดูเสียแบบ ม้วนมันเป็นเก่าๆ มันไม่ใหม่เหมือนกับร้านญี่ปุ่นที่โบเคยซื้อที่ โบบอกว่าเขาคิดค่าส่งฟรีซื้อครบ500ร้านนั้นใหม่ถึงของจะน้อยแต่ว่าใหม่แล้วก็ค่าส่งก็ไม่แพงอะฟรีด้วยซื้อครบ500เอง แต่อันเนี้ยโบซื้อหมดตั้งเป็นพันอะ คือต่อให้เซลล์แต่ดูแบบมันเป็นม้วนเก่าๆเขาก็เลยมาเซลล์มา ไม่ดีเลยอะต่อให้ห่อดีแต่ว่าคุณภาพแบบ มันดูเป็นเก่าๆอะราคามันก็ เท่าๆกันนะ เพราะว่า อย่างร้านที่โบซื้อร้าน ที่โบบอกว่าค่าส่งฟรีนะเขาก็ คิด 90 บาท แล้วก็แบบแพ็กเกจอย่างดีเขาไปหิ้วมาเองอะแต่ว่าอันเนี้ยโบคิดว่าเขาน่าจะสั่งเอานะคะแบบ แพ็คของไม่ดีเลย แล้วก็เป็นแบบว่าเก่าๆ คือได้ราคาเท่ากันต่อให้เซลล์แบบ ที่โบบอกว่าเซลล์8ชิ้น แล้วฟรี1ชิ้นนะแบบ แต่ว่า ถ้าคน โบดูคือพอดูจากค่าส่งเขาก็ บอกค่าส่ง50 บาทใช่ไหมคะโบก็ว่าแพงนะ แล้วเขาก็ไม่ได้แถมอะไรให้กับลูกค้าเลยนอกจากแพ็ค น่ารักน่ารักแค่นั้นนะแต่สภาพม้วนแบบมันไม่ค่อยดีเท่ากับร้านแรกที่โบซื้อนะคะ ก็ลองซื้อแต่ละร้านดู แต่ร้านนี้ ดู ดูสิคะแบบสภาพม้วนมันดูเป็นแบบว่า มันไม่สวยอะแบบมันดูเก่าๆอะไม่ค่อยดีเลยอะร้านนี้แล้วโบก็ซื้อเยอะด้วยนะ ก็ คงจะเปลี่ยนไปซื้อร้านเดิมอะแต่ว่าพอดีช่วงนี้มี MT เยอะก็เลยเอามาแชร์ Idea ในการเก็บ MT กันดีกว่านะคะก็ โบเคยดูในเฟซเขาขายที่เก็บ MT ในราคา 250 บาทเลยนะ แล้วก็เป็นแบบกล่องกระดาษแข็งแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยเองอะแล้วก็ ไอตัวด้ามตัดเป็นเหมือนไม้บรรทัดเป็นพลาสติกเท่านั้นเองค่ะ ราคา 250 บาท โบว่าแพงนะ เพราะว่ามันเป็นแค่กระดาษแข็งเฉยๆอะแต่อันนี้เราสามารถมา apply ได้ก็คือโบใช้ อันนี้เป็นกล่องพลาสติกเก่าอะหรือ ใครมีกล่องกระดาษก็เอากล่องกระดาษก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเอาไม้บรรทัดมาติดตรง มุมกล่องกระดาษตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยม เราสามารถ รูด MT แล้วก็มาตัดตรงนี้ได้เลยเพราะว่า MT ของแท้มันจะเป็นแบบว่าเนื้อกระดาษฉีกได้นะคะ แล้วก็สามารถฉีกจากมุมตรงนี้เลยเพราะตรงนี้มันเป็นมุม ของกล่องสามารถฉีกเหมือนตัวตัดสกอตเทปได้เลย แต่อันนี้มันเป็นเนื้อกระดาษมันไม่ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อสกอตเทปคงตัดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่คมเท่าใบมีด แต่ว่าตัว MT มันตัดได้ค่ะอันนี้โบก็เลยเอามาแชร์ Idea แถวนึงอันนี้ของโบเก็บได้ประมาณ8ชิ้นนะแต่ว่าอันนี้มันหลุด อันนี้เก็บอันนี้มันยาวกว่าปกติมันได้15เมตรนะคะ ก็จะใหญ่กว่าพวกนี้พวกนี้จะ10เมตรอันนี้15เมตรก็จะกินกันมา นิดพื้นที่นิดนึงแต่ว่าถ้า10เมตรด้วยกันก็เก็บด้วยกันได้เนี่ยค่ะ ก็ แถวหนึ่งโบเก็บได้ประมาณ8ชิ้นแล้ว ก็เนี่ยแหละโบแค่อยากจะเอามาโชว์ Idea ใน การเก็บ MT นะคะก็ เป็นการประหยัดแล้วก็แบบอุปกรณ์ก็ไม่ต้องอะไรมากคือถ้าเกิดใครจะเอากล่องกระดาษ มาเก็บก็ได้นะคะก็มาประยุกต์ใช้เอาอันนี้ก็เป็นตะเกียบเก่า ค่ะก็หมดแล้วนะคะที่โบจะเอามาพูดก็มีอะไรถามเข้ามาได้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็พบกันวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ